โพดลูกว่า
มันหลายบาท
ไปมาส่งอยู่บ้านโศกเราว่ามาส่งบ้านโศกอาจจะแม่น
สวัสดีค่ะ พบกับอูซางบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้อูซางบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่อำเภอพลค่ะ จังหวัดขอนแก่น ลูกค้าเลือกเป็นตัวเพลา6ล้อรุ่นดัมมือค่ะคันนี้จะใส่รางน้ำหนาห้าเป็นโตคัสซี่ค่ะ ส่วนคัสซี่บนจะเป็นรางน้ำหนา4ค่ะ ตัวตรงก็จะใส่รางน้ำหนา3ทั้งเบิดค่ะ ถ้าเกิด FC คนใดสนใจสามารถ สอบถามกับช่างบอยได้เด้อจ้า เบอร์โทรช่างบอย 062 341 7441 ค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมคันนี้แบบละเอียดจ้าคันนี้จะเป็นด้านนอกสีส้มเด้อจ้าด้านในเป็นสีเขียว คันนี้จะบรรทุกได้ประมาณ 4-5 ตันค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดยัดอ้อยได้ก็ประมาณ 6-7 ตันจ้าคันนี้ขนาดกว้างอยู่ที่
ประหยัดตรงสูงก็เอาออก
เมตร 90ค่ะยาวอยู่ที่ 3 เมตร สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งจ้าเปิดได้รอบคันจ้าส่วนราวบนกระถอดออกได้ค่ะ
แค่นี้สองสามคนก็ ถอดออกเลยได้
คันนี้จะเป็นเพลา6ล้อ110แรงค่ะ เป็นกระทะขอบ 16 ค่ะ
ว่าขึ้นมา
เป็นยางเปอร์เซ็นต์สวยทั้ง4เส้นเดี๋ยวพามาเบิ่งไกลๆค่ะ
เราจะเอายาย
คันนี้จะเป็นรางน้ำหนาห้าแล้วจะเป็นตัวคัสซี่คัสซี่บนก็จะเป็น
แมนจะเอายาย
รางน้ำหนาซี่ค่ะ นี่ค่ะ
คนมันคนข้าวมันหรือ
ซับข้อดามไห้แบบนี้จ้ะ
โอ้ตัวแท่ง
ราวบนถอดออกได้ตามคลิปที่ช่างบอยเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้า
เฮาเอาใส่มันเต็มๆเฮาจังเอาใส่
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ฝาข้างก็เปิดได้จ้า
อันนี้เวลา เราโยนมันสูงใช่ไหมพ่อเอามาสอดไว้ตรงนี้
อืมสั้นสั้นพี่
สอด ใช่สอดเข้าไปนี่เลยสอดยาวไปนู่นเลย
ครับ
มันต้องมาเดินเก็บ
อืม
พอเปิดตรงนั้นก่อน เปิด ครับนี่แหละครับ
โยนมันขึ้นไปข้างบนล่ะ
มันขึ้น
ก็ไปนั่งตัดข้างบน
ถอนข้าวออก ง่ายบ่
แข็งแรงแน่นอนจ้ารุ่นนี้
อายุเยอะแล้วต้องสบาย
เดี๋ยวจะพามาเบิ่งด้านท้ายคันนี้เป็นกระทะขอบ 16ด้วยค่ะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเบิ่งด้านท้ายค่ะ อันนี้เป็นรุ่นดัมมือจ้า 2 3